หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลา
วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท เปิดศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวพะเยาอย่างเป็นทางการณโครงการเลคอเวนิวอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาโดยมีนายรัฐพลนรดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท ร่วมเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายสมชายชมพูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือ ททท นายวิสุทธิ์บัวชุมผู้อำนวยการสำนักงานททท สำนักงานเชียงรายรักษาการหัวหน้าศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยานางพัฒนชยาจิตราพันธวีไอประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาและนายกมลสารศรีวิราชประธานหอการค้าจังหวัดพะเยาโดยททท จี ไอ และงานหัตถกรรมอันวิจิตรขึ้นอันปักธงดันพะเยาเป็นเมืองน่าเที่ยวสักพาสักพางภายใต้แคมเปญสุขทันทีที่เที่ยวพะเยาด้วยการชูจุดขาย ห้า must do in เฟเอ ควบคู่กับยกระดับสินค้าท้องถิ่นและขยายเส้นทางเชื่อมโยงไปยังจังหวัดอื่นๆในภูมิภาคภาคเหนือพร้อมบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วน เพื่อต่อยอดส่งเสริมด้านการตลาดและประชาสัมพันธ์ให้พะเยาเป็นเมืองศักยภาพที่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค นายรัฐพลนรดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยากล่าวว่าจังหวัดพะเยานับได้ว่าเป็นเมืองน่าเที่ยวจังหวัดหนึ่งที่น่าจับตามองและมีศักยภาพพอในการพัฒนาด้วยความเป็นเมืองที่ครบครันในหลายมิติทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามได้แก่กวานพะเยาวนอุทยานภูลังกาอุทยานแห่งชาติแม่ปืมอุทยานแห่งชาติน้ำตกทานสวรรค์ดอกหนอกแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและวิถีถิ่นที่มีเอกลักษณ์ได้แก่วัดพระเจ้าตนหลวงวัดพระธาตุจอมทองวัดอนันโยธิพยารามวัดนันตารามวัดไทยลื้อในอำเภอเชียงคำวัดท่าฟ้าใต้วัดศรีชุมวัดม่อนพญานาค ชุมชนโบราณเวียงลออาหารถิ่นที่โดดเด่นเช่นเมนูปลาจากกว้านพะเยาเนื้อโคขุนดอกคำใต้อาหารถิ่นไทยลื้อลิ้นจี่แม่ใจซึ่งเป็นสินค้า จี ไอ และงานหัตถกรรมอันวิจิตรขึ้นชื่อเช่นจักสานผักตบชวาผ้าย้อมสีธรรมชาติชิบริเป็นต้น ซึ่งการเปิดศูนย์ประสานงานท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาของททท ในครั้งนี้นับเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่ที่จะมีส่วนช่วยผลักดันพร้อมทั้งยกระดับสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาให้เป็นเมืองน่าเที่ยวที่มีศักยภาพอันจะนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน